มาเรียนรู้และฝึกพูดภาษาอังกฤษคำถามและคำตอบเอาไว้ใช้สื่อสารกับเพื่อนชาวต่างประเทศ Hello everyone สวัสดีทุกคน How are you? เป็นไงบ้าง Are you well? สบายดีหรือเปล่า Fine. สบายดีค่ะ สบายดีครับ How are you? คุณเป็นอย่างไรบ้าง I am fine. ฉันสบายดี How are you today? คุณเป็นอย่างไรบ้างวันนี้ I'm fine today. ฉันสบายดีวันนี้ How are you, darling? คุณเป็นอย่างไรบ้างที่รัก I am fine, darling. ฉันสบายดีที่รัก I'm sick, darling. ฉันไม่สบายที่รัก How are you, darling? คุณเป็นอะไรมากไหมที่รัก I am very dear. ฉันเป็นมาก ๆ ที่รัก You tell me. คุณบอกฉันมาสิ How are the symptoms? อาการเป็นยังไง I can't get up and walk. ฉันลุกขึ้นเดินไม่ได้ How are you today, darling? คุณเป็นอย่างไรบ้างวันนี้ที่รัก I'm fine today, darling. ฉันสบายดีวันนี้ที่รัก How are you today? วันนี้คุณเป็นอย่างไรบ้าง I am fine today. วันนี้ฉันสบายดี Where are you going? คุณกำลังจะไปไหน I'm going to find you. ฉันกำลังจะไปหาคุณ I am going to go to work. ฉันกำลังจะไปทำงาน I'm going to the shopping mall. ฉันกำลังจะไปห้างสรรพสินค้า I'm going to school. ฉันกำลังจะไปโรงเรียน I'm going to buy food. ฉันกำลังจะไปซื้ออาหาร I'm going to Seven Eleven. ฉันกำลังจะไปเซเว่น I'm going to see a friend. ฉันกำลังจะไปหาเพื่อน I'm going to see my boyfriend. ฉันกำลังจะไปหาแฟน I'm going to see my son. ฉันกำลังจะไปหาลูกชาย I'm going to see my daughter. ฉันกำลังจะไปหาลูกสาวฉัน I'm going to see my father. ฉันกำลังจะไปหาพ่อ I'm going to see Mom. ฉันกำลังจะไปหาแม่ Will you go with me? คุณจะไปกับฉันไหม I'm ready to go. ฉันพร้อมที่จะไปค่ะ Today I'm not ready to go. วันนี้ฉันยังไม่พร้อมที่จะไป Can you go alone? คุณไปคนเดียวได้ไหม Why don't you go with me? ทำไมคุณถึงไม่ไปกับฉัน I have housework to do. ฉันมีงานบ้านที่ต้องทำ Can you be my friend first? คุณไปเป็นเพื่อนฉันก่อนได้ไหม I'll help you be the housework. งานบ้านเดี๋ยวฉันช่วยทำ Yes, I will be your friend. ได้ ฉันจะไปเป็นเพื่อนคุณ Thank you for paying attention to me. ขอบคุณที่ให้ความสำคัญกับฉัน You don't have to thank me. คุณไม่ต้องขอบคุณฉัน Your family is like my family. ครอบครัวของคุณก็เปรียบเสมือนครอบครัวของฉันค่ะ I'm very proud of you. ฉันภูมิใจในตัวคุณมากๆ Thank you, my darling. ขอบคุณค่ะที่รักของฉัน Should I buy souvenir first? ซื้อของฝากก่อนดีไหม You can buy it at the shop ahead. ได้ เดี๋ยวซื้อร้านข้างหน้า When you arrive at the store, you prepare. ถึงร้านแล้วคุณเตรียมตัวนะ I'm ready. ฉันพร้อมค่ะ What do you want to buy? คุณต้องการซื้ออะไรบ้าง Anything is up to you. อะไรก็ได้แล้วแต่คุณ Buy fruit and pizza. ซื้อผลไม้และพิซซ่าค่ะ It's the most wonderful food. เป็นอาหารที่ยอดเยี่ยมที่สุด Let's go. I'm ready. ไปกันฉันพร้อมแล้ว Have you arrived yet? ถึงหรือยัง Not yet arrived. ยังไม่ถึง Are you tired? คุณเมื่อยไหม I'm not tired. ฉันไม่เมื่อย Arrived. ถึงแล้ว Will we be here long? เราจะอยู่ที่นี่นานไหม Not long. ไม่นาน Very nice. น่าอยู่มาก This place is very nice. ที่นี่น่าอยู่มาก Do you like it here? ชอบที่นี่ไหม Like very much. ชอบมาก Do not like. ไม่ชอบ Why don't you like it? ทำไมถึงไม่ชอบ Not mine. ไม่ใช่ของฉัน Look good. ดูดี Yes. ใช่แล้ว Have you returned yet? กลับยัง Go back. กลับ Got home. ถึงบ้านแล้ว Are you happy? ดีใจไหม A lot. มาก Go take a shower. ไปอาบน้ำ I came to eat. ได้มาทานข้าว Finish eating. กินข้าวเสร็จแล้ว Wash the dish. ล้างจาน Brush teeth. แปรงฟัน Play Facebook เล่นเฟซบุ๊ก Then go to bed แล้วเข้านอน Good night ราตรีสวัสดิ์ Sweet dream darling หลับฝันดีที่รัก Likewise my darling เช่นเดียวกันที่รักของฉัน See you soon แล้วพบกันใหม่ Okay my love โอเคที่รัก Okay my dear ได้เลยที่รัก Okay my friend โอเคเพื่อนของฉัน See you again friends แล้วเจอกันใหม่ค่ะเพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยค่ะ Thank you very much ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ